นี่เลย นี่แตงโม
Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมนะในรายการ Hard Gamer Channel นะครับผมเกมที่รับชมคือ Minecraft วันนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟของ พ็อกสตาร์ป่ะ น่าจะใช่พ็อกสตาร์เป็นแนวอะไรแล้วก็เป็นแนวมินิเกมนะครับผมซึ่งเป็นแนวยิงปืนนะครับซึ่งถามว่ามันมีปืนด้วยเหรอนี่ครับปืนนี่ เลย นี่แตงโมใช่ต้นแตงโมโง่ๆอันหนึ่งนะเวลายิงก็กดไปอย่างนี้นะ นี่เป็นไง ตุ้มตามตุ้มตามอันนี้ก็คือระเบิดนะฮะ เป็นไงวะ อ๋อนี่นะครับผม โอเคนะครับผมซึ่งเซิร์ฟน่าจะเพิ่งเปิดไม่นานนี้เองนะครับผมก็เลยมารีวิวให้นะครับผมว่างๆผมก็ชอบจะ แล้วผมก็ทุยเอ้ยลิ้นพันอีกแล้วผมก็เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวว่างๆผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมไม่ต้องสงสัยเลยถ้าผมหายไปไหนนะครับผมคือมาอยู่เซิร์ฟนี้นะครับผมซึ่งคนน้อยมากครับผม นะครับผมเพราะเพิ่งเปิดไม่นานนี้เองแล้วก็ไม่มีคนรีวิวนะครับผม นะ โอเค ฮะอันนี้ก็มีตอนนี้ มีแบบเดียวก่อนนะครับผม นี่วิธียิง แล้วก็มาสอนวิธียิงกันเลยนะครับผม ขั้นแรกนะครับผมคุณต้องนี่ถือนี้ขึ้นมานะครับผมและให้คุณคลิกไปที่นี้ทีหนึ่งนะครับผมแล้วมันจะยิงไปตรงกลางนะครับผมนี่คลิกให้ดู ตุ้มตามตุ้มตามมาเลยนะครับผมโอเค ส่วนระเบิดจะเป็นเมือกที่ผมใช้ไปเมื่อกี้นะครับผมโอเค ต้องเข้าเกม หน้าผมใครเอ่ยผู้โชคดีนั่นคือใครเราไปดูกัน เอ้ามันอยู่สีเดียวกับเราเรายิงไม่ได้ โถ โถยิงแม่งเลย เพื่ออะไร โอเคส่วนถ้าอยากจะได้เวลหนึ่งต้องได้ประมาณ 10,000 XP นะครับผม 10,000 XP ได้เวลหนึ่งนะครับผม นะครับโอเคก็ สำหรับ part นี้ก็มารีวิวแค่นี้แล้วผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe like แชร์ด้วยนะผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ นี้บ๊ายบายครับผมเจอกัน part หน้า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's.